กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดตามเคยนี่แหละครับท่าน พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ค่อยมีเวลาครับ ถ้าพูดตรง บอกพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่างานเยอะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างจริงๆครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านแต่ดูดีๆครับ มีความชัดแจ๋วมากครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับ ความชัดแจ๋วเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูดีนะครับ ผมให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านดูไปจนจบคลิปเลยยิ่งดีครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะท่านจะได้รู้ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น จะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับ ผ่านการใช้คือในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่าน สำหรับ UNC เราไม่ต้องพูดถึงครับราคาก็ดีอยู่แล้วนะครับท่านได้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ถ้าผลิตน้อยท่านบอกเลยว่าถ้าท่านมี เฮได้เลยครับท่านเก็บไว้นะครับ อย่าคิดว่าเหรียญที่ผลิตน้อยนี่ไม่มีราคาอะไรไม่ถ้าท่านคิดว่ามีราคาเฉพาะหน้าเหรียญแล้วก็ถ้าท่านเอาไปใช้ เมื่อถึงวันที่ราคาพุ่งสูงถึงขีดสุดแล้วก็ ท่านจะเสียใจทีหลังนะครับท่าน การเป็นนักสะสมต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนนะครับจะทำอะไรนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย คิวโพนิเกิล ผสมทองแดงนะครับเนี่ยคิวโพนิเกิลผสมทองแดงนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กพ.ศ.นี้นะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับว่าคมชัดแจ๋วขนาดไหนสวยงามไหมโอเคมากนะครับก็เห็นรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้เลยนะครับท่าน ไม่เป็นไรครับแบบนี้เก็บได้สมบูรณ์แบบพอสมควรครับท่าน สำหรับ ปีพ.ศ.นี้นะครับ ลักษณะเหรียญแบบเก้าเหรียญนะครับมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับขอบเฟืองคมชัดแจ๋วมากเลยครับนี่ไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับเนี่ยเห็นชัดเจนไปหมดเลยครับ สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย สุดยอดของเหรียญครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยพ.ศ. 2539ครับท่าน2539นะครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากครับท่าน อันดับที่6ครับท่าน อันดับที่6นะครับปี2539เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ มาดูสิครับนี่กระเบื้องเป็นไงบ้างครับกระเบื้องสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับเห็นทุกแผ่นเลยครับ สำหรับกระเบื้องนะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญ5 บาทพระศรีเหล็กปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน ใช่ครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน แต่ว่าเยอะก็ไม่ใช่จะว่าน้อยก็ไม่ใช่นะครับ แต่ในระดับ UNC นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ150 บาทเลยนะครับท่าน ขยับขึ้นมาจาก100ครับ ขยับขึ้นมาอีก50 บาทเลยครับ ถ้าเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากไม่ว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรก็แล้วแต่ขยับขึ้นสูงทั้งนั้นครับท่าน ขยับขึ้นมาเมื่อ2 เดือนก่อนครับตอน เมื่อ2 เดือนก่อนนั้นอยู่ที่100 บาทครับสำหรับ UNC นะครับแต่ตอนนี้150 บาทไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ครับไม่ขยับไปไหนครับยังอยู่เท่าเดิมครับ25 บาทถึง40 บาทเท่านั้นเองนะครับ